สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ คั่วกลิ้งหมูพริกแกงปักใต้ครับผม ไปดูวิธีการทำมันครับ พริกแกงปักใต้ สองร้อย กรัมครับ หมู สามร้อย ขีดครับ หรือ สามร้อย กรัม ตัวนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ฝนนะครับ เจ้าของร้านอาหารเรือนมรกตจังหวัดกระบี่นะครับ ที่เป็นคนจัดส่งพริกแกงมาให้ ทางร้านคุณเธอ ตะไคร้ครับ ผงรสผงรสดีหมูประมาณครึ่งช้อนชาครับ ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชาครับ ผมจะตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับ ปลายช้อนชาครับ น้ำปลาประมาณ สามหยอกครับ